ที่นครปฐมเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเด็ดมาแนะนำเราอยู่กันที่บนถนนต้นสนไม่ใกล้ไม่ไกลองค์พระปฐมเจดีย์ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เขาว่าเด็ดเขาใช้เนื้อหมูและเนื้อวัวสดๆ
สวัสดีค่ะ ชื่ออ๋อนะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากสาขาถนนต้นสนนะคะ ก็จะมีเส้นเล็กเส้นวุ้นเส้น เส้นบะหมี่ เส้นใหญ่ แล้วก็เส้นหมี่เมนูข้าวก็จะมีกะเพราหมูตุ๋นกะเพราเนื้อตุ๋น
นุ่มค่ะ อร่อยค่ะ ไม่อร่อยไม่อร่อยดูจานที่สองมารอแล้วค่ะ
โอ้โหอย่ารีรอเมนูน่าทานขนาดนี้บอกเลยอร่อยเมนูเริ่มต้นที่ชามละ20 บาท
อยากจะขอเชิญชวนให้ลองแวะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือของเรานะคะ จะได้รู้ว่าอร่อยไม่ต้องปรุงแล้วจะติดใจและแต่ต้องมาซ้ำอีกครั้งแน่ๆค่ะ
ร้านเขาเปิดตั้งแต่ 11 โมงยัน 4 ทุ่ม หรือสอบถามเพิ่มเติมจากเพจก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากสาขาถนนต้นสน